สิบโทโนตหรือที่มีชื่อเต็มว่าสิบโทสมเกียรติน้อยเล็ก เป็นบุคคลในตำนานอาชญากรรมของประเทศไทย โดยเฉพาะในวงการมือปืนรับจ้าง แถบภาคตะวันออก ในช่วงยุคประมาณปีพศ สองพันห้าร้อยยี่สิบ ถึง สองพันห้าร้อยสามสิบ เขาถูกขนานนามว่าเป็นมือปืนตะวันออก หรือนักฆ่ามหากาฬที่มีฝีมือเป็นที่กล่าวขาน ภูมิหลังและการเข้าสู่วงการ สิบโทสมเกียรติน้อยเล็ก มีภูมิหลังเป็นทหารยศสิบโท และมีรูปร่างหน้าตาดี แต่มีจิตใจที่เหี้ยมโหด ซ่อนอยู่ภายใต้ใบหน้าหล่อเหลา ทำให้เขาก้าวขึ้นมาเป็นมือปืนรับจ้างแถวหน้าในยุคนั้นได้อย่างรวดเร็ว ในอดีต เขาถูกระบุว่าเป็นหนึ่งในทีมปฏิบัติการลับของตำรวจชั้นผู้ใหญ่ท่านหนึ่ง ซึ่งมีฉายาว่า มือปราบยมบาลตะวันตก ซึ่งเป็นหน่วยงานที่ทำงานตามบัญชีดำ และมีความสนิทสนมกับกลุ่มเจ้าพ่อใหญ่ในภาคตะวันออก ต่อมาสิบโทโนดได้ปลีกตัวออกมารับงานอิสระในฐานะมือปืนรับจ้าง โดยไม่เลือกเหยื่อ และมีชื่อเสียงในเรื่องความโหดเหี้ยม คดีดังที่เกี่ยวข้อง สิบโทโนตน้อยเล็ก เข้าไปพัวพันกับคดีอุกชะกันมากมายในฐานะมือปืน และผู้ร่วมก่อเหตุ ซึ่งหลายคดีเป็นคดีฆาตกรรมเจ้าพ่อ และผู้มีอิทธิพลในพื้นที่ภาคตะวันออก ทำให้ชื่อของเขากลายเป็นที่รู้จักในวงการอาชญากรรม และเป็นที่ต้องการตัวของเจ้าหน้าที่ คดีรุมสังหาร เสี่ยฮวด นายพิพัฒน์โรจน์วณิชากร เจ้าพ่อดาวรุ่งแห่งบ้านบึง เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นประมาณปีพศ สองพันห้าร้อยสามสิบสอง โดยเสี่ยฮวดถูกมือปืนหลายคนรุมยิงถล่มด้วยอาวุธสงคราม คดีรุมสังหาร แดง สิงห์ป่าซุ่ม เจ้าพ่อปลวกแดง เกิดขึ้นหลังจากคดีเสี่ยฮวดไม่นาน โดยแดงสิงห์ป่าซุ่มเป็นพยานปากสำคัญในคดีฆาตกรรมเสี่ยฮวด คดีอื่นๆ มีรายงานว่าชื่อของเขาเข้าไปเกี่ยวข้องกับคดีอุ้มฆ่าอีกหลายคดีในภาคตะวันออก แต่ดูเหมือนว่าเจ้าหน้าที่ไม่สามารถหาหลักฐานเพื่อเอาผิดกับเขาได้เลยในหลายกรณี จุดจบของมือปืน ชีวิตของสิบโทโน้ตน้อยเล็กต้องจบลงอย่างไม่สวยงาม ในวันที่ ยี่สิบสอง มีนาคม พศ สองพันห้าร้อยสามสิบหก เขาถูกลอบสังหารเสียชีวิตอย่างปริศนา พร้อมกับผู้ติดตามอีกสองคนที่ริมถนนสายเปลี่ยวในอำเภอแก่งคอย จังหวัดสระบุรี การเสียชีวิตของเขาไม่ได้เป็นเพียงการล้างแค้นธรรมดา แต่ถูกมองว่าเป็นส่วนหนึ่งของเกมอำนาจที่เชื่อมโยงกับบุคคลที่มีอิทธิพลในโลกมืดและโลกกฎหมาย ผู้ที่ถูกกล่าวถึงในฐานะผู้อยู่เบื้องหลังการสังหารสิบโทโลด คือพันตำรวจโทพันศักดิ์มงคลศิลป์หรือนายพันศักดิ์ อดีตตำรวจและ